วัดช้างให้จังหวัดปัตตานี เป็นวัดเก่าแก่สำคัญอายุกว่า 300 ปี ที่มีความเกี่ยวเนื่องกับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เพราะเป็นวัดที่เจ้าเมืองไซบุรีในขณะนั้นสร้างขึ้นและนิมนต์หลวงปู่ทวดมาเป็นเจ้าอาวาสรูปแรก หลวงปู่ได้พัฒนาวัดแห่งนี้ขึ้นมาเป็นวัดสุดท้ายในชีวิตของท่าน เมื่อท่านอายุได้100 ปี ท่านทราบวาระที่ตนจะละสังขาร จึงได้สั่งลูกศิษย์ไว้ว่า ถ้าท่านมรณภาพ ขอให้นำศพของท่านไปทำการฌาปนกิจที่วัดช้างให้ และเก็บอัฐิของท่านไว้ที่นั่น เพื่อให้ลูกหลานผู้ศรัทธาได้บูชาสืบต่อไป และเหมือนเป็นนัยว่าท่านจะคอยรักษาดูแลวัดช้างให้ตลอดไป ต่อมาเมื่อท่านมรณภาพในขณะที่ท่านเดินจาริกธุดงค์ไปโปรดชาวเมืองไซบุรี ลูกศิษย์จึงได้ทำตามคำสั่งเสียของหลวงปู่ และนำสรีระของท่านกลับมาเผาที่วัด และเก็บอัฐิของท่านภายในสถูปด้านหน้าวัด ปัจจุบันภายในวัดช้างให้มีวิหารหลวงปู่ทวด ที่มีรูปหล่อเหมือนขนาดเท่าองค์จริง ซึ่งชาวบ้านนับถือศรัทธามากให้กราบไหว้ขอพร อีกทั้งยังมีพระธาตุเจดีย์5ยอดที่สวยงามสูงเด่น ซึ่งภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอันศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ จนกลายเป็นพระธาตุเจดีย์สำคัญแห่งเมืองปัตตานี นอกจากนี้สิ่งสำคัญที่เกี่ยวเนื่องกับหลวงปู่ทวดที่สุด คือสถูปบรรจุอัฐิของท่าน ซึ่งอยู่บริเวณหน้าวัด ถ้าใครมาถึงที่นี่ควรได้มาเห็นมากราบสักการะบูชาคุณความดี ผ่านร่องรอยการมีอยู่จริงของท่านณจุดนี้ คงจะเป็นญาณหยั่งรู้และเป็นความเมตตาอย่างที่สุดขององค์หลวงปู่ ที่ทราบว่าต่อไปไซบุรีและปัตตานีจะเป็นคนละแผ่นดินกัน ถ้าท่านมรณภาพและเก็บอัฐิไว้ที่ไซบุรี คนไทยในปัจจุบันซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธ คงยากนักที่จะมีโอกาสได้เดินทางไปกราบสักการะบูชาท่านจริงๆ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ขอบารมีแห่งองค์หลวงปู่ทวด โปรดเมตตาสงเคราะห์ให้พวกเราทั้งหลายผู้ศรัทธา มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมให้มากยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ